สวัสดีครับผมสเตฟานครับ <laughs> วันนี้จะมาเล่าเรื่องตลกนะครับ
ไม่ได้เตรียมชื่อเรื่องมาแต่เล่าเลยแล้วกัน
อ่า อ่า แล้วเราว่าฮาแน่เรื่องนี้ ยังไงฮะเล่าไปก๊อฟ
มีมีวังอยู่วังหนึ่ง
วางหลังใช่ไหม
ใช่วังหลังศิริราช
วังหลังวังหลังค่อยเล่าแล้วกันวังหลังค่อยเล่า
นะ
มีวังอยู่วังหนึ่ง
อืม
พระราชาองค์เนี้ย
ยังไงวะ
เป็นเจ้าของวังนี้พระราชามีลูกสาว
สวยมากลูกสาว
ที่เป็นองค์หญิงเรียกว่าองค์หญิงแล้วกัน
เอ่อ เป็นเจ้าหญิงได้ไหม
เจ้าหญิงเจ้าหญิงไม่ได้ยังไม่แต่งงาน
เจ้าหญิง อ๋อ องค์หญิง
องค์หญิง แล้วทีนี้ เมื่อทีนี้ดีกว่าทีนั้นดีกว่าแล้วทีนั้น
เอ่อฉะนั้น
พระราชาก็อยากจะหาคู่ให้ลูกสาวโดยการที่ ต้องยิงธนูกัน
อ่า
แล้วทีเนี้ย
เออเอาเลย
เขาก็ให้ลูกสาวไปยืน แล้วก็เอาแอปเปิลวางบนหัว
อ๋อเปิ้ลมาหัว
และ และใครจะมาจีบลูกสาวเขาต้องยิงธนูให้โดนแอปเปิล
อ่า ตอนแรกยิง
คนแรกมาเลย
ประลองความแม่นใช่ไหม
มาเลย
คนแรกมาเลย
ใช่ยิงมาเลยปั๊บ
วิโป้ง โดนแอปเปิล
แล้วบอกว่าไง
I am Robin Hood
อ๋อโรบินฮูดที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อ่า ใช่นั่นนั่นมันโรบินสัน
นั่นโรบินสัน เสร็จปุ๊บ คนที่สองมาเลยคว้าธนูได้
ปึ๊บ ยิงเหมือนกันปั๊บโดนปั๊บ
ยิงแล้ว
เรียกว่า เรียกว่า ทุยเรียกว่า
สับ
เรียกว่า
แล้ว สับ
ดีดีดี
แล้วก็บอกว่า I am
เฮอร์คิวลิส
คนที่สามมาเลยคว้า
ปึ๊บ แอปเปิลมาคว้าธนูคว้าธนู
คว้าธนู แอปเปิ้ล
ตบหัว
คว้าธนูมายิง
แกด้วย
ปึ๊บ
สับ
ยิงเลย
ยิงเลยสับ
เรียกว่าซอก ไม่เอาดี
แล้วก็บอกว่า I am หงไฟหงก่อนเขาหงไฟหงเก่งอะคนจีนนี่นะนับถือหงไฟหงมาก
อ่า อ่าแน่นอน
คนสุดท้ายมาเลย
แอปเปิลอยู่ข้างบนปุ๊บนี่ฟักธนูมายิงปั๊บ
ท้ายมาเลย ควักควักฟักอะไรไม่ได้ฟักควักมายิงเลย
ควักควักธนูมายิงปั๊บสับดัง
โดน
สับโดนสับชื่อว่า
สับโดนเต็มๆเลย
อ่า
แอปเปิลใช่ไหม
แอป
โดนเต็มๆเลย
แอปเปิลใช่ไหม
โดนหัวเนี่ยแล้วเขาบอกว่า I'm sorry จักรจี้หัวใจแต่ตกบันไดไม่หมาตัวนี้
sorry เออแต่ประธานตัวนี้